สำนักงานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติจัดสัมมนาสานพลังยกระดับการขับเคลื่อนศูนย์ประสานและจัดการเรื่องราวร้องทุกข์สคทช. คทช.คลายทุกข์เรื่องที่ดินโดยสคทช.ครั้งที่ 3 จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยเป็นการจัดสัมมนาสัญจรในพื้นที่ภาคใต้เพื่อประชาสัมพันธ์ระบบ e-petitions ช่องทางรับเรื่องราวร้องทุกข์ออนไลน์ภายในงานมีสคทช.และหน่วยงานเครือข่ายพันธมิตรที่เกี่ยวข้องร่วมเปิดพื้นที่นิทรรศการสร้างความรู้ความเข้าใจถึงการใช้งานระบบ e-petitions และคลินิกศูนย์ประสานและจัดการเรื่องราวร้องทุกข์พร้อมให้คำปรึกษาแนะนำช่องทางวิธีการแจ้งเรื่องร้องทุกข์ด้านที่ดินและทรัพยากรดินให้แก่ประชาชนค่ะ
ปัญหาที่ประชาชนพี่น้องประชาชนภาคใต้ในส่วนใหญ่เนี่ยต้องการนะครับก็คือเอกสารสิทธิ์เขาจะรับการจัดที่ดินทำกินเนี่ยอย่างไร รวมทั้งแนวเขตที่ดินที่ทับซ้อนนะครับที่อยู่ในกระบวนการพิสูจน์สิทธิ์ซึ่งวันนี้นะครับในเวทีเสวนาเราก็ได้เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวเรื่องของที่ดินตอบปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนะครับซึ่งสคทชนะครับเป็นหน่วยงานที่กำหนดนโยบายและก็บริหารจัดการที่ดินทรัพยากรดินก็สามารถที่จะนำเรื่องร้องเรียนเหล่านี้ไปสู่กระบวนการแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนได้ต่อไปนะครับสำหรับคราวหน้านะครับที่ทางสคทชจะจัดสัมมนาครั้งที่ 4 ก็เชิญชวนส่วนราชการภาครัฐภาคประชาชน สามารถเข้าไปร่วมในเวทีเสวนา หรือร่วมเข้าในระบบทางไลฟ์สดกับสคทชได้ในวันที่ 12 มีนานี้นะครับที่โรงแรมดิวลีอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับ
วันนี้ก็มาร้องทุกข์ในเรื่องของที่ดินของชาวบ้านที่มีเอกสารสิทธิ์นส.3 หรือนส.3 คแต่ไม่สามารถออกเป็นโฉนดได้ เพราะว่าติดเขตห้ามล่าประกาศทับพื้นที่ของที่ดินอยู่อะค่ะ วันนี้ก็รับเรื่องไว้แล้วก็จะประสานกลับมาอย่างน้อยก็ได้มารับฟังก็ได้มีความรู้เพิ่มเติม ได้มีความหวังว่ามันสามารถออกได้นะ มันมีโอกาสนะ
สคทช.บริหารจัดการที่ดินประชาชนอยู่กินยั่งยืน